สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Raisin LK แล้วนะคะ วันนี้นะคะ อยู่ในลุคที่หน้าสดหน้าใสนะคะ หน้าไม่มีสิว <laughs> ไม่เกี่ยว คือระหว่างอาบน้ำนะคะ เกดเพิ่งคิดได้ว่าเฮ้ยมันปีใหม่แล้วปี 2021 แล้ว เราควรจะตั้งเป้าหมายได้แล้วว่าปีใหม่นี้ ปีนี้เราจะทำอะไรบ้าง ถ้าเราไม่ตั้งเป้าเนี่ย บางทีเราอาจจะใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยเพลินๆอาจจะแบบว่าไม่มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตเลย เพราะเราไม่ได้ตั้งเป้าไม่ได้ตั้งใจเอาไว้ ที่เกดตั้งเป้าก็มี 5 เป้าหมายด้วยกันที่เกดจะทำในปีนี้ปี 2021 นี้นะคะ ข้อ 1 เลยนะคะ ที่เกดอยากจะทำก็คือจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ 3,000 คำ คือก่อนหน้านี้เกดเคยบอกไปแล้วว่าสิ่งที่เกดจะทำก่อนอายุ 30 ว่าเกดจะทำอะไร แล้วเกดก็พูดไปว่าเกดจะจำคำศัพท์ประมาณ 5,000 คำมา แต่เอาแค่ปีนี้ก่อน ก็คือเอาแค่ 3,000 ก่อน ไม่รู้ว่าจะถึงไหมจะรอดไหมนะคะ แต่ก็จะพยายามนะ ไม่งั้นเราจะมีเป้าหมายไว้ทำอะไร จริงไหมเพื่อนๆ ข้อ 2 นะคะ ที่เกดอยากจะทำก็คือ ฝึกการเขียนภาษาอังกฤษ journal อะค่ะ 365 วัน ก็คือเขียนทุกวัน แต่ละวัน คือมัน journal มันไม่ได้เป็นการเขียนไดอารี่นะคะ แต่เพื่อนๆอยากจะเขียนไดอารี่ทุกวันก็ได้ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษฝึกการเขียนไป แต่บางทีแบบเกดคิดว่าเกดเคยพยายามเขียนไดอารี่แล้วอะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ บางทีแบบวันวันหนึ่งเราก็ไม่ได้มีอะไรป่ะ แต่ว่าเราอยากเขียนทุกวันไง แล้ววันนั้นน่ะบังเอิญเกดเข้าไปเว็บไซต์ Pinterest เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เกดก็ลองเขียน search ไปแล้วเกดเจอการเขียน journal แต่ละหัวข้อ 365 วันก็มี 365 หัวข้อ ก็คือเขาเหมือนเขาก็จะเขียนมาเลย เขาก็จะบอกมาเลยว่า วันที่ 1 ถึง 365 วันอะคือหัวข้ออะไรบ้าง คือเราก็เขียนไปตามนั้น ทีเราอยากจะมานึกอะไรจะมาเขียนอะบางทีมันคิดไม่ออก เอ๊ะ เราจะเขียนเรื่องอะไรดี เกดก็เลยเอานี่แหละ เขียนเลย แต่ว่าวันนี้วันที่ 2 แล้ว เกดยังไม่ได้เขียน แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเกดเขียนย้อนหลัง แล้วเดี๋ยวเกดอาจจะเริ่มเขียนพรุ่งนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมเกดถึงเอะอะอะไรเกี่ยวกับภาษาอังกฤษภาษาตลอดเลย ทำไมหรอ คือเกดจะบอกว่า คือณตอนนี้เกดทำงานแล้ว คือใกล้อายุ 30 แล้ว แล้วเกดเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับภาษาตลอดเวลา ก็คือเกดทำนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะ ลูกค้าเกดก็ต้องเป็นคนต่างชาติต่างประเทศ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะภาษาที่เกดใช้สื่อสารกับลูกค้าทุกวันเนี่ยก็คือเป็น conversation บทสนทนาทั่วไปไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แล้ว คือความจริงเกดไม่จำเป็นจะต้องมานั่งฝึกอีกก็ได้ แต่ด้วยความที่เกดเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมคือชอบ แต่ก็ไม่ได้เป็นเก่งไม่ได้ขยันเรียนอะไรนะ แต่คือชอบอะคือพยายามจะทำให้แบบ สิ่งแวดล้อมหรือว่าอยากจะทำให้ตัวเองเข้าไปอยู่ตรงภาษาอังกฤษอะเพื่อเราที่จะได้ใช้ทุกวันได้พูดได้คุยได้เขียนแล้วมันจะชิน แล้วข้อแรกที่เกดบอกว่าเกดจะจำคำศัพท์ 3,000 คำใช่ไหมคะ เพื่ออะไร คือเพื่อนๆคิดดูดิสมมติว่าอย่างคำว่ากิน ถ้าเราคำง่ายๆแค่กินอะเรายังไม่รู้อะคำว่า eat อะเรายังไม่รู้เลยอะว่า เขียนยังไงอ่านออกเสียงยังไง หรือว่า เอ๊ะคำว่ากินภาษาอังกฤษอะไรนะ คือหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คำยากๆ แต่คำง่ายๆ บางทีแบบเราไม่รู้อะ จริงไหม ก็เลยแบบ คือเกดเชื่อว่า คำง่ายๆ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันคำง่ายๆอะบางคำเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่ได้ใช้มัน เกดก็เลยแบบว่าอยากจะเพิ่มความรู้ เพื่อนๆคิดดูนะ ถ้าสมมติเพื่อนๆจำคำศัพท์ได้อะ ถ้าเพื่อนๆข้างๆถามว่า เอ้ย คำนี้แปลว่าอะไร ถ้าเราตอบได้ทุกคำที่เขาถามอะเราดูเป็นคนฉลาดไหม ใช่ไหม แล้วเพื่อนเราอะก็จะแบบอีนี่ฉลาดจัง แล้วเพื่อนก็จะเชื่อใจเรา เหมือนว่ามีคำถามอะไรอะ หรือว่าเพื่อนสงสัยอะไรก็จะมาถามเราอะไรเงี้ย ถ้าเราตอบได้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเกดตอบไม่ได้ บางทีเพื่อนเกดก็มาถามเหมือนกันว่า มันคืออะไรใช้ยังไงหรอคำนี้ บางทีเราก็ไม่รู้ เราก็มา search Google อ๋อ มันใช้อย่างนี้นะ แล้วมันทำให้เราอะจำได้ด้วยนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดู เป้าหมายข้อที่3ของเกดก็คือการอ่านหนังสือ 12 เล่ม ก็เฉลี่ยแล้วเดือนละเล่ม คือ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษคืออะไรก็แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่หนังสือที่เกดชอบอ่านก็คือเป็น non fiction ก็คือ ไม่ใช่นิยายอะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องการพัฒนาตัวเอง หรือว่า บางทีเกดอ่านนิยายนะ แต่ว่านิยายเป็นภาษาอังกฤษที่อ่านเนี่ยคือไม่ใช่อะไร ไม่ใช่อยากจะอินอะไรกับเนื้อเรื่อง คืออยากจะรู้คำศัพท์ การอ่านทำให้เรารู้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้น แล้วบางทีเกดเรียนรู้คำศัพท์ใหม่อะแล้วเกดจะจดเลยนะว่า เอ้ย มันคืออะไร แปลว่าอะไร บางทีเรามาเปิดอ่าน อ๋อ เออเว้ย มันยัง คือมันยังจำได้อะไรอย่างเงี้ย เป้าหมายที่4ของเกดเนี่ย ก็คืออันนี้จะไม่ใช่เกี่ยวกับภาษาแล้ว จะ แบบว่าเวลาคิดที่จะทำอะไรอ่ะก็จะทำให้จบและสุด เพื่อเป็นการฝึกให้ตัวเองมีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยในตนเอง ไม่ทำตามอารมณ์แบบว่าขี้เกียจอ่ะไม่อยากทำแล้วอ่ะไม่มีอารมณ์ คือเกดจะพยายามไม่เป็นคนแบบนั้น คือสมมติว่าบางทีเราเช้ามาตื่นมาเดี๋ยวกลางวันเรากวาดบ้านดีกว่า เดี๋ยวเย็นๆเราอ่านหนังสือดีกว่า พอเมื่อถึงกลางวันหรือว่าถึงเวลานั้นขี้เกียจอ่ะไม่เอาแล้วอ่ะไม่มีอารมณ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำละกัน คือเกดจะพยายามไม่เป็นคนแบบนั้น คือทุกวันนี้ก็มีบ้างที่เป็นแล้วมีบ้างที่แบบว่าเราตั้งเป้าแล้วเราทำได้ สมมติเพื่อนๆมีเป้าหมายเอาไว้แล้วอะ แล้วเพื่อนๆทำตามได้ทุกอันที่เพื่อนๆตั้งเป้าไว้นะ มันดีนะ แล้วมันทำให้เราแบบ ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำอะ แล้วอย่างสมมติว่าเราอยากจะอ่านหนังสือสักหนึ่งเล่ม แล้วถ้าสมมติว่าเราอ่าน มันก็จะทำให้เรามีความรู้ มากขึ้น เราขี้เกียจ เราก็จะเฉยๆอะ เราก็จะไม่มีอะไรในชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ชีวิตเราก็ได้แค่นั้นน่ะ จริงไหม บางทีมันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งอ่านหนังสือ จะต้องมาทำอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือว่าพิเศษอะไร แค่เราคิดที่เราจะทำอะไรเรื่องง่ายๆก็ได้ รดน้ำต้นไม้ กวาดบ้าน นั่งสวดมนต์ หรืออะไรแบบเนี้ย แบบเรื่องง่ายๆก็ได้อะ ไม่จำเป็นจะต้องยิ่งใหญ่เสมอไปเป้าหมายของแต่ละคน ข้อ 5 ของเกดเนี่ย อันนี้จริงจังมากเลยนะ ก็คือเวลาที่จะทำอะไรอ่ะ เกดจะพยายามคิดก่อนทำ คือวางแผนก่อนทำ ในที่นี้เกดไม่ได้หมายถึงว่าการทำธุรกิจหรือว่า ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ อันนี้เกดหมายถึงเรื่องเล็กๆ เรื่องเล็กๆจริงๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น ล้างจาน เรื่องล้างจานเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกมากๆที่ใครๆก็รู้ว่าต้องล้างยังไง แต่เกดจะสื่อว่า ก่อนที่เราจะล้างจานอะ เราต้องคือจานหลักที่กินแล้วใช่ไหม มันเปื้อนแล้วใช่ไหม คือเราต้องเอาจานที่กินแล้วเนี่ย คือแช่น้ำหรือว่าทำให้ โดนน้ำไปทีหนึ่งก่อน เพื่อ ให้จานที่เปื้อนอะล้างออกง่าย แต่ถ้าสมมติว่า เราไม่ได้คิดอะไรเพลินๆ ก็คือเอาสไลด์เทใส่เลย ข้าวมันก็แบบ มันก็สกปรก มันก็อาจจะแข็งล้างไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย คือ เรื่องคือเพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมที่เพื่อนๆเข้าใจที่เกดสื่อใช่ไหมว่า คือไม่จำเป็นต้องเรื่องล้างจานนะหมายถึงว่าเรื่องกวาดบ้านก็ได้คือ main idea ของเกดอะ main point ของเกดอะ ก็คือ เวลาทำอะไรอะคิดก่อนทำเพื่อไม่ให้มีการผิดพลาด เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องคิดก่อนทำเพื่อเป็นการฝึกสมองฝึกความคิด ฝึก การจัดระเบียบในความคิด ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราเจอเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเรื่องที่ยากขึ้นที่เข้ามาในชีวิต ถ้าเรามีการฝึก เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะฝึกคิดใช่ไหม พอถึงเรื่องใหญ่ๆเรื่องยากๆมันอาจจะทำให้สมองหรือว่าความคิดเราโฟมากขึ้น อันนี้เพื่อนๆเข้าใจเกดใช่ไหม เกดบอกเป้าหมายไปแล้วว่าปี 2021 นี้เกดจะทำอะไรบ้าง แต่ว่าเกดก็อยากรู้เป้าหมายของเพื่อนๆเหมือนกันนะว่าปีใหม่เนี้ยเพื่อนๆตั้งเป้าหมายว่าอะไรบ้างจะทำอะไรบ้างเพื่อนๆคอมเมนต์ให้หน่อยนะแล้วเกดก็จะอ่านแล้วเกดจะแบบไอเดียนี้ดีเดี๋ยวเกดจะทำตามนะคะคลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆอยากตั้งเป้าหมายบ้างหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าอยากจะทำให้ หรือว่าอยากจะให้เกดทำคลิปแนวนี้ลักษณะแบบนี้ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะแล้วเดี๋ยวเกดจะทำแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะอ๋อแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เกดด้วยนะคะ บาย